นี่ไม่ได้เป็นการเอาคืนแต่อย่างใด แต่เนื่องจากคือโดนทำไว้เลยต้องทำกลับ แม่แม่แม่คำนี้มีความหมาย แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายสถาน แม่เป็นทั้ง รถหวอรถพยาบาล แม่เป็นพัฒนาคารยืมตังให้ลูกเอ่ย ที่หยิบยกกลอนนี้ขึ้นมาเนื่องว่าไม่ใช่เหตุใดครับ เนื่องจากบุคคลท่านนี้ ก่อนที่เขาจะแดดิ้นลงไป เขาได้เคย ปลิ้นแชร์ชาวบ้าน เราก็ต้องเลยหยิบยกขึ้นมา ครับ ชัดชัย เป็นสาวน้อยหน้ามน คนชาวไร่ บ้านดังเดิมเป็นคนน่าสงสาร แม่ชื่อนกกระเวก พ่อชื่อกาเหว่า ตัวเองชื่อนกเอี้ยง เธอเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีต่อเพื่อนพี่น้อง สิ่งที่เธอไม่ถูกเป็นยิ่งนัก ก็คือการร้องเพลง ดวงเธอไม่สมพงกับคี เธอเป็นสาวชาวไร่ผู้น่าสงสาร ยอมพีเนื้อพีตัวพีใจให้กับผู้ชาย แต่ผู้ชายก็ไม่เอา อยู่มาเช้าวันจันทร์ที่สิบเอ็ด เธอได้รู้สึกมีอาการตื่นเช้าขึ้นมา ขากระโดกกระเดกเดินลงจากบันไดไม่ค่อยได้ ต้องเอามือค้ำอยู่ล่ำไป เดินเข้าไปในห้องน้ำ พบอาการแรก คือ ผมร่วง เลยต้องขอยาสระผม แต่ทันใดนั้นเอง เรื่องที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้น เธอได้คิดคดทรยศต่อเพศตัวเอง
เบาหวานขึ้น
แพทย์สรุปอาการให้ว่า
กลางความที่แล้ว
เล็บเท้าของเธอ เป็นเล็บคุด ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วโรงพยาบาล นายแพทย์ใหญ่ชื่อดัง เลยเอาไม้หน้าสามทุบเข้าที่ต้นคอ นี่ก็คือ ชีวิตของแม่นาง ต่อไปครับ ช่วงเวลาก็มาเป็นที่สมควรแล้ว ขอเชิญคนที่เกี่ยวข้องครับ นายสมพรคชินทร เชิญขึ้นมาทอดผ้าครับ
แต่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 
ขอบคุณครับ
ชวนชวนหลวงพ่อมาชักผ้าดิ จะตามไปเป็นหลวงพ่อชักผ้าเลย
เพลงเดิม
เชิญ
เจอขอนิมนต์ขอนิมนต์
ขอ จะดีเลย
ไปดีไปดี
ไม่ดี ตายตายไปตายไป ไม่ต้องอยู่ ตายไปเลย
กำลังนอนหลับสบายเอา
ขอย้ำอีกครั้ง นี่ไม่ได้เป็นการแก้แค้นแต่อย่างใดแต่เขาทำเราไว้เราต้องทำคืน
เอออย่างนี้ด้วย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอเชิญทุกคนยืนตรงสองนาทีเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับคุณฉัตรชัย ดนตรีมา ขอบคุณครับ ทางคณะเจ้าภาพก็ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่าใคร จัดขบวนพลุยิ่งใหญ่มาให้ หนึ่งทีครับ
หนึ่งที
หนึ่ง ครับขอบคุณครับ
ใครใครยิงใครอ่ะ ยิงกันหลัง แย่งของกัน
อ๋อ เสียงเหมือนลูกซองจะยิงเข้ามา
ขอบคุณครับ
แย่งของชำร่วยกัน
ขอบคุณครับ
ล้มเลย
อ่ะ เผา
เอาไอ้นั่นไปเก็บดิ
ไปก็ไงครับ
ไอ้แอกหน้าเห็นดิเดี๋ยวทั้งบ้านไม่เห็นเออเอาไปไป เร็วดิตบ
ก็เป็นอันจบพิธี
ครับ
เดี๋ยวเชิญรับ ของชำร่วยครับ
อ่ะแล้วลิเกไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้การละ
พระเอกก็สู้ กับตัวโกง ตัวโกงก็จะพระเอกมาเป็นคู่ โอ้เยี่ยม เป็นสู้คนเดียว ถึงวิชาติดตัว และแล้ว
เฮ้ยท่านมหาโจร เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
เออ เออเออ ก่อนเคยเห็น อยู่แมปแมป โดนปืน
ไม่มีใครเข้ามา เลอะเทอะแหละเลอะเทอะ
ลิเกเราก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมผมจะไม่ว่าให้
เอาออก
อ้าว ก่อนจะลาขอทำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแล้วหาเวลาพบกัน เสื้อมองรัก ลาแสบร้าย
ลาแขก
เฮ้ยเฮ้ย
ประกาศประกาศบอกเดี๋ยวไปพบมันได้ที่ไหนเออประมาณ
ครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการแสดงที่วัดเหนือ ที่จังหวัดสุไหงโกลก เชิญไปร่วมรับชมรับฟังกันได้นะครับ แม่ค้าถั่วมาเก็บถุงข้างหลังเวทีด้วยนะครับ ประกาศ
ขอบคุณ
ขอบคุณให้บอกเขาไป
สำหรับ ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพนะจ๊ะที่ใจดี หาลิเก คณะหุตบัตรมาครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผู้อยู่จงมีชัยผู้ไปจงมีโชคพุทธลาโทนโมพุทธายะราตรีสวัสดิ์ครับ